สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับจักจั่นจากแคลน We Did It นะคะ วันนี้เราก็จะมาติดตามดูกันต่อนะคะสำหรับ part ที่ 3 ของ War Victory ที่ 71 นะคะ ก็เป็น part ของ บ้าน 6 แล้วก็บ้าน 7 นะคะ ค่ะ อันนี้คือน้องเขาโชคดีนิดนึงนะคะ ว่าไปเจอกับบ้านที่ มีพลุแค่ 2 อันนะคะ แต่อันนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตเห็นจะสังเกตดูว่าน้องเขาผ่าพลุไม่แตกนะคะ เนื่องจากว่า เดี๋ยวจันซูมให้ดูนะคะ คือ มันจะมีป้อม mortar อยู่ตรงนี้นะคะ ที่แตกไปแทน เพราะว่า น้องเขาเลือกลงยา 2 ขวดแรกเนี่ยขวดแรกลงที่พลุนะคะ ขวดที่ 2 ลงที่ mortar นะ แล้วก็ขวดที่ 3 ลงตรงกลางนะคะ เพื่อที่หวังว่ามันจะได้แตกไปทั้ง 2 อันนะคะ แต่จริงๆแล้วจะแนะนำอย่างนี้ละกันนะคะสำหรับคนที่อยากจะผ่าทั้งพลุแล้วก็ป้อมอาวุธอย่างอื่นที่อยู่ติดกับพลุนะคะ คือให้ลงยาขวดแรกที่พลุนะคะ แล้วก็อีก 2 ขวดให้ลงตรงกลางระหว่างป้อมทั้ง 2 อันนะคะ ก็ในกรณีนี้ก็คือให้ลง ตรงกลางรั้วนี่เลยนะคะ มันก็จะแตกทั้ง 2 อันนะ แต่อันนี้พอลงทีละอัน เนี่ยมันจะกลายเป็นว่า พลุเนี่ย อาจจะมี hit point มากกว่า หรือว่าตอนที่กดลงอาจจะเอียงไปทาง mortar มากกว่า ดังนั้นพลุก็เลยไม่แตกนะคะ แต่ว่าก็คือโชคดีว่า มันมีพลุแค่ 2 อันเนาะ แล้วก็เป็น อันนึงเป็นอ๋อเป็นเวล5เป็นเวล5ทั้ง2อันนี่เนาะหรือว่าเป็นเวล4โอเค แต่ว่าก็ เนื่องจากว่าน้องเขาเลือกเข้า ด้านหลังพัดลมนะคะ ก็ ไม่ต้องต้านพัดลมนะคะ ก็เลยถึงแม้ว่าจะผ่าพลุไม่แตก แต่ก็สามารถที่จัดการได้นะคะ แล้วก็จัดเมืองแบบเนี้ย มันจะมีผลเสียนิดนึงก็คือว่า ตัวมังกรเฝ้าแคลนบินออกไปเอียงๆนะคะ ค่อนข้างมีความเสี่ยงเหมือนกันว่ามังกรเราอาจจะบินเอียงออกตามไปนะคะ แต่ก็โชคดีว่า พอมังกรมาถึงพลุอันที่2แล้วเนี่ย มังกรเขา รวมหัวกันเป่านะคะ พูดทีเดียวพลุอันที่เหลืออยู่ก็เลยแตกค่อนข้างเร็วนะคะ ถ้าเกิดว่ามันแตกช้าเนี่ยก็ อาจจะหลอยยิงมังกรเราแบบ ล่วงตายไปหลายตัวก่อนก็อาจจะเก็บได้ไม่ทันเวลานะคะ ค่ะก็ บ้านแบบนี้นะคะมันค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะกว้างๆนะคะ แล้วก็เขาวางพลุห่างกันมากนะคะ บ้านลักษณะแบบเนี้ย ถ้าเกิดจะใช้เป็น ยาม่วง3ขวดก็ได้นะคะ แต่ว่า คือมันจะเร่งให้เข้าไปถึงทีละชั้นทีละชั้นได้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเจอพลุ เรียงติดๆกันเนี่ย ก็ต้องใช้เป็นยาเบสิกนะคะ ก็คือม่วง2ทอง1นะ แต่อันนี้น้องเขาเลือกที่จะผ่าพลุอันไกลไปเนี่ยเพราะว่า พัดลมมันอยู่ตรงนี้นะคะถ้าเกิดว่า เลือกมาเข้าตรงฝั่งที่มี สนามหญ้าเรียงติดกัน3อันตรงเนี้ย มังกรพอบินเข้าไปถึงช่วงกลางเมืองจะโดน พัดลมนะคะเป่าแล้วก็ต้องต้านพัดลมนิดนึง ก็จะค่อนข้างอันตรายนะคะ ดังนั้นเขาก็เลยโอเคเลือกที่จะเข้าหลังพัดลมดังนั้นก็เลยต้องผ่าพลุอันที่ไกลที่สุดไปนะคะแต่เนี้ยมันก็จะลุ้นๆนิดนึงนะคะตรงที่ ถ้าเกิดว่า ช่วงตรงกลางเมืองถ้าเกิดมังกรบินแยกกันแล้วไม่มารวมหัวกันเป่าพลุนี่ก็อาจจะเป็นปัญหาได้นะคะ ค่ะอันนี้คือ เนื่องจากว่า บ้าน6เนี่ย มีคนที่เข้าเกมไม่ได้อยู่นะคะ <laughs> คือลืม password นะคะแล้วก็เอาเครื่องไปล้างมาดังนั้นเราก็ต้องเอาบ้าน7นะคะลงมาช่วยเก็บนะคะ ก็ใช้วิธีผ่าพลุทิ้งไปนะคะแล้วก็เดี๋ยวจันคงให้ดูเร็วๆนะคะเพราะว่า เหลือพลุอันเดียวแล้วก็เจอมังกรถึงแม้ว่าจะเป็นมังกรเวล1เนี่ยยังไงก็ เก็บ3ดาวได้ง่ายๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ว่าที่เด็กปั้นคนใหม่นะคะเพิ่งรับเข้ามาก็ อยากให้รอติดตามกันละกันนะคะว่าช่วงนี้น้องเขายัง เพิ่งเริ่มต้นนะคะเดี๋ยวคิดว่าอีกไม่นานเนี้ยคงจะ ปั้นแล้วอาจจะได้เป็นเด็กสร้างประจำแคลนอีกคนนึงนะคะเพราะว่าน้องเขาก็มีความขยันในการ ฝึกซ้อมนะคะ ฝึกซ้อมนี่คือแบบไม่ได้ไปฝึกกับ โปรเอ็กมอดอะไรไม่ใช่นะฝึกซ้อมในแคลนของเรานี่คือหมายถึงว่า เอา ทหารชุดวอไปออกปล้นนะคะ โดยที่ทางแคลนเราก็จะสนับสนุนแหละนะ ถ้าขอทหารไปซ้อมวอเนี่ยเราก็ให้เหมือนกับไปวอจริงเลยนะคะ การฆ่ามังกรเฝ้าแคลนนะคะสำหรับน้องๆบ้าน6เนี่ยจันจะบอกเลยว่าถ้าเป็นมังกร อย่าลง ธนูขยักขย่อนนะ ให้ลงเป็นครึ่งวงกลมด้านหลังก่อนแล้วพอมังกร หันมาเผาเนี่ยก็ลงอีกครึ่งวงกลมด้านหน้านะคะก็คือพยายามล้อมให้เป็นวงกลมนะอย่าล่อไปฝั่งที่มันมีสิ่งก่อสร้างอยู่นะคะ อย่างเช่นบ้านหลังเนี้ยสังเกตดูเราจะเห็นว่ามันมี สนามหญ้าอยู่ด้านซ้ายอย่าล่อไปฝั่งนั้นนะคะ อันนี้น้องก็ผิดพลาดนะคะ <laughs> คือแบบลงยาแบบเขาเรียกว่าอะไรลงยาเบิ้ลนะคะ ก็โชคดีว่าเขา เลือกลง บอลลูนเนี่ยเป็นกลุ่มใหญ่ๆนะคะดังนั้นถึงแม้ว่า จะลงยาพลาดนะคะกลายเป็นเหลือ เหมือนเหลือยาแค่ขวดเดียวเนี่ยเพราะว่าลงซ้ำจุดเดียวกันไปนะคะแต่ว่า เนื่องด้วยบอลลูนพอมันเป็นกลุ่มใหญ่มันมี power เยอะนะคะในการทำลาย มันก็ช่วยให้ แป๊บเดียวเขาก็สามารถทำลายอาวุธไปได้ทั้งหมดนะคะ คือการใช้บอลลูนของบ้าน6เนี่ยมันจะไม่เหมือนกับ ของ บ้าน8บ้าน9นะที่อันนั้นมันลงกระจายได้เพราะว่าเลือดของบอลลูนเยอะแล้วนะคะแต่ว่าในส่วนของ บ้าน5บ้าน6เนี่ยเลือดยังน้อยนะก็พยายามอย่าลง กระจายเกินไปนะพยายามลงเป็นกลุ่มๆนะคะ สังเกตว่าเขาจะล่อ ทหารเฝ้าแคลนเนี่ยออกมาไกลๆจากสิ่งก่อสร้างเลยนะคะอย่าไปล่อไปตรงส่วนที่สิ่งก่อสร้างมีอยู่นะไม่งั้นธนูของเราอ่ะแทนที่จะไปฆ่าทหารเฝ้าแคลนให้ก็จะมัวแต่ไปยิงเจ้าพวกสิ่งก่อสร้างเหล่านั้นอยู่นะคะ แบบบางคนล่อเข้าไปตรงบ้านช่างที่อยู่ตามมุมอะไรเงี้ย คือ บางทีธนูก็จะมัวแต่ไปยิงบ้านช่างนะคะก็จะไม่ยิงทหารเฝ้าแคลน ก็จะทำให้เราพลาดอ่ะเพราะว่า ถ้าฆ่าทหารเฝ้าแคลนไม่ได้บางที อย่างบางคนขอหมูใส่ แคลนไปเป็นตัวช่วยเพื่อไปช่วยตีอาวุธอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็หมูก็จะโดนทหารเฝ้าแคลนเป่าตายหมดก่อนนะ <laughs> ก็อาจจะไม่รอดนะคะ ถึงแม้ว่าจะใช้บอลลูนนะคะแต่ว่า ก็อย่าลืมว่า หลักๆเลยเราจำเป็นที่จะต้องเอาธนูไปอย่างน้อย30ตัวนะคะอย่างที่จันบอก บ้าน6นะจันจะบอกว่าจัดบ้านแบบนี้โอเคนะคะ ถ้าจะกันสาย บอลลูนได้ก็ดีเหมือนกันนะเพราะว่ารู้สึกว่าบ้านนี้จะไปตีกัน2ไม้มั้งนะคะ 2-3 ไม้อะกว่าจะได้3ดาวนะ <laughs> เพราะว่า คนที่ไปตีต้องพยายามเลี่ยงพัดลมนะคะพอจำเป็นต้องเข้าด้านหลังพัดลมเนี่ยมันจะห่างพลุอันซ้ายมือมากนะคะ มีวิธีแก้อย่างหนึ่งก็คืออาจจะขอหมูไปตีพลุอันด้านซ้ายให้ก็ได้นะคะ ก็ เลือกลงบอลลูนนะคะ เนี่ยเมื่อกี้ฉันมองไม่ทันว่าไม่รู้บอลลูนไปโดนอะไรนะคะถึงตกไปเลยกลุ่มแรกเนี่ยตกหายไปเลยทั้งกลุ่มนะคะ ก็เกือบแย่เลยเหมือนกันนะคะแต่ว่าก็ดีว่าน้องเขาแบ่งบอลลูนไว้อีกส่วนหนึ่งนะคะเพื่อที่จะเอาไว้ มาเก็บส่วนด้านซ้ายตรงพลุด้านซ้ายนะคะ ก็ค่อนข้างจะเก็บยากนะคะเนี่ยคือถ้าเทียบกับบ้านอื่นๆนะแบบบ้านเนี้ยถือว่าโอเคเลยนะคะ ถ้าแค่เป็นบ้าน6ก็ลองจัดแบบนี้ได้นะแต่ว่าถ้าโดนใส่บกแล้วก็เอาหมูมาเป็นตัวช่วยใส่แคลนมาก็ อาจจะหมดง่ายเหมือนกันนะเพราะว่า แต่เขาก็วางเว้นช่องไว้เนี่ยเห็นเลยว่าไอ้ช่องที่เขาเว้นไว้เนี่ยคือเป็นแผ่นสปริงแท็บนะคะ ดังนั้นหมูที่ขอมาช่วยที่ใส่แคลนมาก็อาจจะ ถูกดีดลอยฟ้าหายไปหมดก่อนได้นะคะ โอเคสำหรับบ้านสุดท้ายแล้วนะคะก็ ใช้เป็นบอลลูนเหมือนกันนะคะ แต่อันนี้เขาใช้หมูเฝ้าแคลนนะคะแปลกดีเหมือนกัน เห็นไหมคะว่าต้องพยายามล่อฐานเฝ้าแคลนออกมาไกลๆนะ อย่าใจร้อนนะคะเวลาล่อฐานเฝ้าแคลนนะ แนะนำว่าให้ใช้เป็นบาบาดีกว่าธนูนะคะ บาบาจะดึงฐานเฝ้าแคลนให้ออกมาได้ไกลกว่า พอฆ่าทหารเฝ้าแคลนเสร็จแล้วนะคะก็เลือกลงบอลลูนส่วนที่ใกล้กับ ป้อมพลุเลยนะคะแล้วก็เหลือยาไว้ขวดนึงนะเอาไว้ ตอนช่วงที่บอลลูนจะเข้าถึงป้อมพ่อมดนะคะ แล้วก็ต้องเหลือธนูไว้บางส่วนนะคะไว้ช่วยล้อมยิง พวกสิ่งก่อสร้างนะคะ พยายามลงธนูฝั่งที่อาวุธหมดแล้วนะคะอย่ามาลงฝั่งที่ยังเหลืออาวุธอยู่นะแต่ว่าถ้าลงธนูเก็บช้า ลงมาช่วยบอลลูนเก็บช้าบางทีเนี่ยมันอาจจะไม่ทันเวลาได้ นะคะ ก็โอเคฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะสำหรับบ้าน6บ้าน7นะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จันจะลงคลิปพิเศษนะคะเป็นคลิป บ้าน8ไปตีบ้าน9นะคะ ตีบ้าน9ตันๆด้วยนะแล้วก็ได้2ดาวนะคะ ก็ถือว่าน่าจะเป็นไอเดียสำหรับคนที่บังเอิญกดวอลแล้วก็ไปชนกับบ้าน9นะคะสำหรับใครที่เป็นบ้าน8นะส่วนสำหรับใครที่เป็นบ้าน6บ้าน7แล้วก็ มีคำถามอะไรอยากให้แนะนำเรื่องไหนก็เขียนบอกมาใต้ ลิงก์ได้นะคะบ้าน6บ้าน7ตอนนี้จันรับ สมัครสมาชิกเพิ่มนะคะเพราะว่าตอนนี้บ้าน8เองจะขึ้นไปเป็นบ้าน9หลายคนแล้วนะคะจันก็ขาดแคลนบ้าน8นะคะต้องการบ้าน6บ้าน7มาเพื่อปั้นขึ้นมาเป็นบ้าน8นะคะ ส่วน บ้าน8บ้าน9บ้าน10 11นี่จันยังขออนุญาตไม่รับละกันนะคะ เพราะว่า จันอยากจะ คือแคลนเราไม่ได้อยากจะเป็นเทพอะอย่างที่จันย้ำประจำเพราะว่าเรารู้ว่าเรายังไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะคะแต่ว่าจันอยากจะเป็น Academy เป็นเหมือนโรงเรียนนะคะที่ ช่วยสร้างน้องๆรุ่นใหม่ๆขึ้นมาเรื่อยๆมากกว่านะคะ ก็เก่งแล้ว อยากจะแยกไปตั้งแคลนอะไรก็ว่ากันไปทีนะแต่ว่า หน้าที่ของจันในความรู้สึกจันคือจันมีหน้าที่ที่จะ ปั้นน้องๆรุ่นใหม่ๆขึ้นมามากกว่านะคะโอเคก็จนกว่าจะพบกันใหม่พรุ่งนี้นะคะรอติดตามชมคลิปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ